นี่คือรอยพระพุทธบาทจำลองนะคะ ก็เป็นชิ้นงานที่ส่งตรงมาจากประเทศศรีลังกานะคะ ก็สำหรับชาวสิงหลนะคะ จะเรียกรอยพระพุทธบาทว่าสิริปาทา สิริปาทะนะคะ หรือว่าเรียกว่าศรีปตุละนี่นะคะ สำหรับชิ้นงานนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นงานตอกลายตีมือของช่างลังกานะคะ เดี๋ยวเราให้ดูชิ้นงานที่ส่งตรงมาจากประเทศศรีลังกานะคะ ก็จะเป็นรอยพระพุทธบาทที่มีขนาดอยู่ที่ 35 คูณ 20 นี่ นะคะ แล้วก็ตรงฐานนะคะ นี่เลย ฐานที่ลงรักปิดทองแล้วก็ติดกระจกรอบด้านเลย อันนี้เราสั่งทำจากประเทศไทยนะคะ เพราะเรามองว่าสำหรับช่างไทยแล้วในเรื่องของงานไม้งานทำฐานนะคะ ก็ต้องให้เขาเลยนะคะ นี่เลยสวยงามนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของบ้านเราผสมผสานกับงานของประเทศศรีลังกานะคะ นี่เลยค่ะ ก็เป็นชิ้นงานที่ นะคะทรงคุณค่าชิ้นงานหนึ่งนะคะ ตรงนี้เราก็จะรองรับรอยพระพุทธบาทนะคะ นี่ ชิ้นงานนี้นะคะ สามารถนำมานะคะก็จะเป็นการลงรักปิดทอง นี่ค่ะ โอเค สำหรับชิ้นงานนี้นะคะ ขนาดก็ไม่ใหญ่มากนะคะกำลังเหมาะสำหรับการวางในพื้นที่ที่ ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะมากเลยนะคะ ความสูงของเขาอยู่ที่ 34 นะคะ ความสูงตรงนี้ 34 เซน ฐานนะคะ ฐานล่างเนี่ยอยู่ที่48 คูณ 32 นี่ตรงนี้นะคะ ฐานบนก็นะคะ ก็ลดหลั่นกันมานิดนึงนะคะ ก็อยู่ที่ 44 คูณ 28 นะคะ ชิ้นนี้ก็ นะคะเป็นชิ้นงานที่ลูกค้าสั่งไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องเตรียมแพ็คนะคะ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าด้วยความที่เป็นชิ้นงานไม้ที่มีขนาดใหญ่นะคะ ก็มีความอ่อนไหวในเรื่องของการกระทบนิดนึง ก็เดี๋ยวเราต้องบับเบิลแล้วก็แพ็คส่งให้กับลูกค้าที่สั่งถวายกับทางวัดไว้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นชิ้นงานหนึ่งที่ทรงคุณค่านะคะ ท่านใดที่สนใจอย่างไรนะคะ สามารถที่จะ รับเฉพาะ นะคะ นี่เลย นะคะ รอยพระพุทธบาทนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์กลิ่นอายของทางประเทศศรีลังกานะคะ แล้วก็สามารถสั่งช่างนะคะ ในประเทศไทยนะคะทำฐานขึ้นมาแบบนี้ก็ได้ หรือว่าให้ทางเรานะคะ ดูแลให้หมดเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ เราก็จะมีครบเซตแบบนี้ให้นะคะ นี่เลยสวยงามนะคะ เดินรอบเดินรอบ โอเค นี่ ลูกค้าตั้งใจจะถวายในวันพระนี้เลยนะคะ ก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับทุกๆคลิปที่เราได้ลงไป แล้วก็มีให้กำลังใจกดไลค์นะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ